นี้ค่ะดิฉันก็ยังไม่คุ้น alpha lipoic acid นะคะรวมถึงนะคะคนที่อยากจะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามดรโดยตรงด้วยนะคะว่ามีความต้องการอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเจ้าสารตัวนี้รวมถึงโรคเบาหวานด้วยนะคะสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ในช่วงหน้าหลังจากพักเบรกค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
ค่ะกลับเข้าสู่รายการ Hotline สายสุขภาพกันต่อเนื่องเลยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าในช่วงนี้นะคะเราก็ยังคงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่จะควบคุมป้องกันโรคเบาหวานนะคะทำได้อย่างไรซึ่งแน่นอนว่าในช่วงแรกเราก็ได้รู้จักกับเจ้าตัวสารที่เหมือนกับเป็นสารมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะสาร alpha lipoic acid นะคะซึ่งเป็นสารที่จะช่วยป้องกันแล้วก็ควบคุมในโรคเบาหวานชนิดที่สองหรือว่า type สองได้นั่นเองค่ะซึ่งในช่วงนี้นะคะเราจะมีการเปิดสายให้ผู้ชมทางบ้านนะคะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามแล้วก็มาพูดคุยกับดรนะคะกันเองเลยดรสุริรัตน์นะคะว่าใครสงสัยอะไรยังไงโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสามนั่นเองค่ะเดี๋ยวเปิดสายรับสดๆกันหน้าไมค์เลยนะคะเอาละค่ะหลังจากเปิดสายเนี่ยเราก็จะมาถามดรกันต่อนะคะมันจะมีผลิตภัณฑ์ที่เราโชว์ให้ดูนี่ก็คือ lipoic acid ที่เป็นสารสกัดที่เป็นยาชนิดแบบว่าเป็นเม็ดใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้
ใช่ค่ะ lipoic acid ค่ะ ตัวนี้เป็นเป็นแคปซูลที่
lipoic acid
ตะกี้เพิ่งเกริ่นว่า
ค่ะ
สามารถที่จะเป็น antioxidant แต่ ข้อข้อดีของมันเนี่ยก็คือลดเบาหวานด้วย
อ๋อค่ะ
ลดน้ำตาลในเลือดโดยการเพิ่มประสิทธิภาพของอินซูลิน
อ่านี่ก็คือตัวที่พูดไปแล้วแล้ว
นะคะ แล้วก็ ป้องกันป้องกันภาวะแทรกซ้อนของไตคือไตบำรุงตับและไตด้วย
ค่ะ ข้างๆนี่ดิฉันเห็นว่าเป็น Oxy Dee ใช่ไหมคะ
อ่าข้างๆนี้
คืออะไรคะ
ตัวนี้ Oxy Dee คือตัวนี้เป็นสารที่สกัดมาจากสมุนไพรพร้อมทั้ง เพิ่มออกซิเจนนะคะข้อดีของมันก็คือออกซิเจนเนี่ยถ้าใครไม่รู้จักออกซิเจนเนี่ย
ค่ะอืม
จะเห็นก็ก็ต้องบอกว่าออกซิเจนเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในร่าง
ค่ะ
นะคะมันสามารถที่จะช่วยเรื่องซ่อมแซมส่วน ส่วนซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอ
ค่ะ
ช่วยป้องกันตัวเชื้อโรคนะคะเพราะเชื้อโรคกลัวออกซิเจน
อืม อืม
มะเร็งเอดส์กลัวออกซิเจนหมด
ค่ะ อ๋อนี่ก็จะเป็นเพิ่มออกซิเจนในร่างกายอ๋อ
ใช่ไปเพิ่มออกซิเจนแล้วก็
นี่ทานคู่กันเลยใช่ไหมเนี่ย
สา เออคือจะแนะนำ
อืม
ว่าเรามีการทดลองว่าเมื่อรับประทานคู่กันเมื่อไหร่
ค่ะ
เออออกซิเจนเนี่ยจะช่วยเสริมฤทธิ์ทำให้การรับประทานไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมชนิดใดๆ
ได้ผล
นะครับหรือเออก็จะเสริมฤทธิ์กันทำให้เอ่อการใช้
อืม ค่ะ
ตัวยา
ได้ผลมากขึ้น
ไลโปอิกเนี่ยลดน้อยลงได้และมี
ค่ะมีสายจากผู้ชมทางบ้านเข้ามาแล้วนะคะมาสอบถามดรค่ะสวัสดีค่ะคุณอารมณ์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญคุณอารมณ์ถามดรได้เลยค่ะ
ค่ะจะเรียนถามท่านดรว่า เมื่อเราเอาไปใช้แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีผลข้างเคียงไหมคะอย่างเช่น ดรบอกว่าสามารถเอามาทาหน้าได้ด้วย
อ๋อ
คนละตัวกันใช่ไหมคะ
ตัวตัวเดียวกันใช้ได้ค่ะอ่าไม่
คนละตัวค่ะ
อ๋อ
ไม่มีผลข้างเคียงค่ะเพราะจากงานวิจัยเราวิจัยมันเยอะแล้วนะคะตัวนี้แม้กระทั่งไม่ไม่ใช่เฉพาะของเอ่อของฝรั่งเองก็จะมีวิจัยวิจัยลงไปนะเอกสารผลข้างเคียงนี้จะไม่มีนะคะและ
แล้วเราจะ
อืม
ตัวนี้เองถ้าเป็นผงนะคะสามารถที่จะเอามาทาหน้าได้
อืมเป็นแบบชนิดผงนะ
นะคะ ผงเนี่ยเราก็เอามาละลายน้ำเลยค่ะทาหน้าหาทั้งทานทั้งทาเนี่ยตัวนี้ใช้ได้
ทานได้ อ๋อ
นะคะคือคือคือมันมีเอกสารทางวิทยาศาสตร์ว่าเอาตัว alpha lipoic acid เนี่ยมาทำเป็นครีม
ค่ะ
แล้วก็เอามาทาพบว่า อาการแพ้อาการบวมนะแพ้ด้วยที่เป็นจุดๆแดงๆบนใบหน้านะคะแล้วก็อาการบวมทุกอย่างคือตัวนี้จะมีเป็นตัวที่ช่วยในอาการแพ้ได้ด้วย
ค่ะ อืม อ่าอ่าอ่า บรรเทาได้
บรรเทาได้
อ๋อค่ะ
อ่าก็เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก anti-inflame ตัวนี้จะช่วยเพราะฉะนั้นตับไตที่เราเกิดมีสารพิษเข้าไปเกาะมันก็จะช่วย
อืม
ตรงนั้นด้วย
ค่ะ
ผิวหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะเปอร์มีอาการบวมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทาบ่อย
ค่ะ รับประกันได้เลยว่าว่าไม่แพ้ไม่มีอาการข้างเคียงไม่มีผลข้างเคียง
ๆคุณหมอจะจ่ายเยอะค่ะสำหรับคนไข้โดยเฉพาะหมอผิวหนัง
อืมค่ะการันตีนะคุณอารมณ์คะ
คุณหมอคะคุณหมอคะแต่ขอเรียนถามนิดหนึ่งกรณีที่
ค่ะ
เอ่อลูกเป็นเป็นสิวอย่างเงี้ยค่ะก็ทาได้ใช่ไหมคะ
เป็นสิวค่ะ
อ๋อสิวโดยมากเออคือคืออันนี้เออพูดแพ้หมายถึงว่าเป็นผื่นแดงหรืออะไรเอ่อทำนองนั้น
แพ้ครีมแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะคือคือบางคนเนี่ยจะแพ้อากาศออกไปเห็นว่าเป็นจ้ำจ้ำจ้ำแดงแดงกลุ่มพวกนี้สามารถจะใช้ alpha lipoic acid ได้เหมือนกันนะคะแต่สิวเนี่ย
ค่ะแต่สิวไม่แต่สิวไม่ใช่ คนละสาเหตุ
เอ่อเกิดจากไอตัวความเอ่อเชื้อตัว Staph Staphylococcus aureus ซึ่งมันเป็นหนอง
อืม ค่ะ
พวกนี้ต้องโดยปกติแล้วการทำความสะอาดใบหน้าแล้วมันเกิดจากฮอร์โมนข้างในด้วยและผิวผิวเด็กบางทีเนี่ยมีฮอร์โมน
ค่ะค่ะ อืม
ด้วยแล้วก็ประกอบกับการรักษาความสะอาดใบหน้าไม่พอ
อ่าอ่าเอาเป็นว่าอย่าใช้นะ
มันก็จะมาเป็นสิวพวกนั้นคือคือตัวนี้ใช้ได้มันไปแก้อักเสบเพราะสิวเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเชื้อแล้วมันเกิดการอักเสบ
ค่ะ อืม
สองตัวรวมกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สามารถจะใช้ร่วมกับพวกยาเออคือยาทาสิวเนี่ยเป็นพวกยาปฏิชีวนะอะไรพวกนี้จะใช้ร่วมได้
ค่ะค่ะ ใช้ร่วมกันได้เอาเป็นว่าทาได้อืม
อ่าเพราะว่าเกิดเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเกิดแผลเป็นหรือเป็นสิวพวกนี้มันจะมีอาการอักเสบร่วมด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็มีความปลอดภัยเช่นเดียวกัน
ค่ะขอบคุณคุณอารมณ์นะคะ
นะคะ อ่าแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสิวนี่ก็จะแนะนำว่าเออไปหาหมอแล้วก็ใช้ยา
คู่กันไปตัวนี้ได้นะลายผลิตได้นะโอเคขอบคุณนะคะคุณอารมณ์คะ
คู่กันไป
ค่ะมีสายต่อไปนะคะคุณสมศรีค่ะคุณสมศรีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ เชิญถามได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะรบกวนสอบถามนะคะเกี่ยวกับตัวอัลฟานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ่อใช้เนี่ยหมายถึงว่าในกรณีที่เราน้ำกลัวน้ำตาลกลัวกลัวจะเป็นเบาหวานนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ทานโทษ
คือคือจะใช้ได้ได้เลยหรือเปล่าน้ำตาลเอ่อร้อยสองค่ะ
อ๋อร้อยสองนี่ก็ยังเรียกว่าอยู่ในขั้นปกตินะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเราเอ่อ
อ๋อร้อยสอง
ถ้าแต่ว่าสามารถที่จะป้องกันไว้ก่อนถ้าเกิดว่ามีประวัติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีโรคเบาหวานอยู่
ค่ะ
อืม
นะคะเราก็สามารถที่จะทานตัวนี้เพราะว่าเราถือว่าพอทานไปปั๊บถ้าเราทานเอ่อหมายถึงว่าขนาดต่ำร้อยถึงสองร้อยมิลลิกรัมอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับเป็นเอ่อ antioxidant เกิดสารต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยได้
อื
ค่ะ
เอ่อพอชะลอวัยเสร็จแล้วเนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือทำให้ไกลมะเร็ง
ม
นะเขาเรียกว่าไกลมะเร็งไกลความ
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
ชราเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ช่วยเสริมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้ง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นั้นเราก็ต้องดูตัวเองว่า
ปริมาณการทานไม่ต้องเยอะมากเหมือนคนที่ป่วย
อ่าก็ไม่ต้องกินเท่าผู้ป่วยถ้าผู้ป่วยเป็นเบาหวานจริงๆเนี่ยที่เราทำการทดลองอยู่ตั้งแต่สามร้อยมิลลิกรัมก็คือเกือบหกเม็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จนจนถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม
อืม
เพราะว่าเอ่อเอ่อตัวนี้เนี่ยโดสประมาณห้าสิบ ห้าสิบมิลลิกรัมแต่นี้ถ้าเกิดเรากินประมาณวันละสองเม็ดเนี่ยก็เอ่อเรียกว่าไปเสริมให้ร่างกายเนี่ยเราสุขภาพดีอ่าตัวนี้แล้วเกิดว่ามีเกิดอาการเบาหวานเกิดขึ้นด้วยมันก็จะลดได้บ้าง
ค่ะ อ๋อทานไว้ก็ดี
แล้วเราต้องต้องทานนานเท่าไหร่อะคะ
แต่
ไม่มีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
อ๋อผลข้างเคียงนี่ยังไม่เจอค่ะนะคะ
การวิจัย
การรับประทานตัวนี้ก็เหมือนกับเสริมสุขภาพเราก็ทานได้เท่าที่เราอยากจะทานนะคะ
อืมทานไว้ก็ก็
อ๋อค่ะ
อ่าฮะ
ดีใช่ไหมคะเหมือนกับว่าช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็เตรียมพร้อม
ค่ะก็เหมือนเหมือนเรารับประทานวิตามินนะคะ
อ๋อค่ะค่ะแล้วสั่งซื้อทางรายการได้ใช่ไหมคะ
อืมแต่ว่า อ๋อนี่ต้องต้องไปด้านหลังรายการเลยนะเดี๋ยวจะมีขึ้นให้นะคะแต่ว่าช่วงนี้นี่เป็น
ได้ค่ะตาม ค่ะ อ่าอ่า
อ๋อค่ะค่ะ
ช่วงการ ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณจี ค่ะเดี๋ยวหลังรายการติดตามรายละเอียดแล้วกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้เป็นการพูดคุยกับดรสุรีรัตน์ประจักษ์ธรรมกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้ป่วยที่ป่วยเป็นเบาหวานหรือใครก็ตามที่ห่างไกลไม่อยากจะเป็นเบาหวานเลยต้องการให้ร่างกายเนี่ยหรือว่าตัวเราเองเนี่ยห่างไกลจากโรคเบาหวานนะคะก็ต้องมีการป้องกันเตรียมตัวเอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะที่จะปล่อยให้ป่วยแล้วก็ค่อยมาดูแลตัวเองแบบนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาในการรักษานานแล้วก็อาจจะยากนะคะที่จะ
ค่ะ
ทำให้หายแบบปกติได้ใช่
ใช่ใช่ต้องป้องกันไว้ก่อน
ซึ่ง ใช่ค่ะค่ะค่ะมีมีสายต่อแล้วนะคะโอ้
ค่ะ เพราะจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยก็ป้องกันไว้ก่อนถึงได้เป็นช้าไงคะแต่น้องเนิ้งเป็นหมดแล้วเบาหวาน
ค่ะคุณดา <laughs> แต่ว่านี่ถือว่าดรก็ยังโอ
<laughs> เรียนเยอะไงคะเลยป้องกันไว้ก่อนทานตั้งแต่สี่สิบกว่า
อ่าค่ะ มีสายทางบ้านมาอีกแล้วนะคะค่ะคุณดาเล่ค่ะสวัสดีค่ะคุณดาเล่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญถามคุณหมอเลยค่ะ
ค่ะจะรบกวนถามค่ะคือว่าตัวหนูไม่ได้เป็นนะคะแต่ว่าเผอิญคุณแม่เป็นมาสิบปีแล้วอะค่ะ
ค่ะ
โอ้ปีสิบปี
แล้วตอนนี้คุณแม่ค่ะฉีดยาอินซูลินอะเช้าสี่สิบเย็นยี่สิบ unit อย่างเงี้ยคือสงสารแกไม่อยากให้แกฉีดอะค่ะถ้าจะทานตัวนี้แล้วลดยาฉีดได้ไหมอะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเคสคนไข้ที่ฉีดอินซูลินเนี่ยมีบางท่านก็กลัวว่า เกิด เนื่องจากว่าไตมีปัญหา เพราะฉะนั้นก็กลัวว่ากินแล้วเนี่ยจะมีปัญหา โดยมากทุกๆอย่างกินโดยมากจะขับถ่ายทางไตเพราะเออตัวนี้เนี่ยไม่ได้ขับถ่ายทางไต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราใช้กับคนที่ไตวายหรือไตมีปัญหาเนี่ยรับประทานได้
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็ค้นพบว่าเวลาที่เรารับประทานตัวนี้ผลที่จะได้รับจาก alpha lipoic acid ระหว่างคนที่ไตวายกับไตไม่วาย อันนี้พูดก่อนนะคะ
อืม
จะได้เสมอกันนะคะได้เท่าทับเทียมเท่าเท่าเทียมเท่าเทียมกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่นี้ถ้าเกิดว่าคนที่ฉีดอินซูลินเนี่ยโดยปกติแล้วแสดงว่าอาการของเซลล์ของไตเนี่ยมันมีปัญหาเยอะแล้ว
อ๋อ
มันมัน
ค่ะ
เป็นเยอะ
มันมันเป็นเยอะแล้วก็เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะ อาจจะไม่สามารถจะสร้างอินซูลินออกมาได้
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละเป็นปัญหาใหญ่ แต่ถ้าเซลล์ไม่ตายนะฮะมันก็สามารถที่จะปรับปรุงไปช่วยได้ส่วนหนึ่ง
อืม
อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะต้อง สามารถเราสามารถที่จะให้คนไข้ได้
ก็คือให้ทานได้
แล้วก็ทดลองดูนะฮะอาจจะ
ค่ะ
ทำให้เปอร์เซ็นต์ของการฉีดเนี่ยลดน้อยลง
การฉีดน้อยลง
อัน
อ๋อ
ค่ะ
นี้เดียนเองก็พยายามทดลองกับเพื่อนท่านหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องการฉีดเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมาดูว่าคนไข้เนี่ยเซลล์เนี่ยโดนทำลายไปหมดแล้วอย่าง
อืม อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ค่ะเป็นปัญหา
ต้องไปตรวจแต่ว่าทานเสริมได้
แต่หาแต่พูดถึงว่าถ้าเกิดคนไข้ไตวายเลย จะทานอินซูลินเอ้ไม่ใช่โทษจะทาน
อ๋อ
alpha lipoic acid ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า alpha